ส่งงานสองคันเว้ย พวกเราเว้ย ส่งงานกันเว้ย มาเว้ย พร้อมยังพร้อมยัง เอายัง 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 ทำงานกันไป ทำงานทั้งวันส่งให้หญิงหมดเกลี้ยง ลุยดิ อ้าวกดแชร์ไปวันนี้ กี่คันสองคัน ไป เอาผ่ากี่ไม้โอ๊ต ฮะ ถือ
ล้อเท่าไหร่นะล้อเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ฮะ
ร้อยยี่สิบเอ็ด
โอ้โหเฮียล้อใหญ่ไปขยับล้อมาอีกแล้วกู แป๊บนึงคุยไว้ก่อน
สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีครับ วันนี้มีลองสองคันนะจ๊ะ
สองไหนลองสี่คัน
ลองสี่คันจ้ะ
ลองหน่อยหกโมงเช้าก่อนจะได้
วันนี้นะจะลองมอไซค์ให้ดูด้วยค่ะพี่พี่
เหมือนเขาพูดไปเรื่อย
พี่นะจะลองฟอร์ซ่าให้ดูด้วย พี่นะนะขับมอไซค์ยังไงวะ
ไม่มึงจะให้นางกระโดดหมอกหมอกหมอกนั่นแหละเฮีย
จริงนะเขาเป็นเด็กแว้นเก่า
เฮ้ยมึงเอาโปรเตมาด้วยเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆครับวันนี้มีอ่าให้ดูก่อนเลยอันนี้หนึ่งคัน
อันนี้เขาเรียกรถอะไร
อ่าแจ๊สจีเครโทโบ หนึ่งคัน
ไอ้เจฟ
ไม่ได้แล้วต้องซึมเข้าไปในสมองบ้างละ สวัสดีฮะนะเขาไม่เมื่อยหรอวะเวลาเขาถือไม้นานๆมันหนักนะเนี่ยพี่
บางทีเขาบางทีเขาเองก็คืออยู่เดี๋ยวบ้า
<laughs> สวัสดีครับ งอเป็นไง อันนี้มีอันนี้ ไอ เอ็ม Fix น่าจะได้ดูคลิปกันไปแล้ว จี เค Turbo แล้วก็มีคันหนึ่งเอาผ่าน
เขาเขารออะไร
สวัสดีฮะ
ไม่ไม่ใช่คันนี้นะ อันนี้คนละคันกันรถลูกค้าของอีกคันนึง
พี่พี่สวัสดีค่ะคนดูเข้ามาใหม่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาบ้านฟ้าสักเท่าไหร่เลย
อันนี้ล้างรถเสร็จงานสติ๊กเกอร์แล้วก็เอารถทุกคน
สวยเลย
สวย
ฝากกดส่งดาวให้ด้วยนะพี่พี่
แปลงใช่ไหมพี่แปลง
เปิดเดือนสิงหาด้วยแรปอะแรปสติ๊กเกอร์ก่อนหนึ่งคันเยสด้วย
ไหน
จบแล้วไงฟอร์จูเนอร์ไง
ใช่
โอ้
ถึงมือผม
เอ้ยหนูสั่งติ๊กเกอร์ด้วยนะ
โหลูกค้างี้ไม่นับว่ะ
โอ้โห
โอ้งั้นเลิกขายแล้วพอแล้วต่อ
ไม่ถามก่อนแล้วแบบไหนนับ
แล้วเออใช่
หนูอยากรู้กันเลยแบบไหนนับคนดูเขารออยู่
เอาแบบซุปเปอร์คาร์จ๋าเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยคันนี้ลูกค้าเก่าไม่นับ
ตายแล้วตายไม่ได้
อันนี้คือบอกอะไรเขาก็ทำอยู่แล้วต้องลูกค้าใหม่จากหน้าเพจ
ลูกค้าใหม่อย่าหน้าเพจ
ลูกค้าเก่าเนี่ยถ้าเราดูแลไม่ดีเขาก็ไม่ซื้อซ้ำ
นี่เดือนหน้านี่เที่ยวทั้งเดือนนะโปรแกรมเขาดูยัง
ถ้าเราไม่ดูแล
ไม่ดูดูโปรแกรมยัง
อ๋อ
เที่ยวทั้งเดือนนะ
ถ้าเราไม่ดูแลลูกค้าเก่า
แล้วเดี๋ยวจะไปอยู่ เอส ซี บี นะ จะไปอยู่ เอส ซี บี เอ ส ซี บี หรือกสิกรนะ
ไม่รู้ ไปถึง
ไหนไปไหนนี่เหรอ
นะโยนมาดอกก่อน
ฮะ
ใส่เลย
ไปนะลงรถ ไม่ยึดนอนมาแล้ว
คนเดียวคน
ยึดนอนมาสิมาแล้ว
ก็เดี๋ยวเป็น
ฮะ
จี เค AZC Turbo ไม่ต้องพูดเยอะกดแชร์ก่อน
มาแล้ว
กดแชร์เลยเดี๋ยวลองคันนี้คืนนี้คันเดียวพอคันนี้ยังไม่เสร็จ จี เค AZC Turbo ลุยเลยไหม ถ้าลุยเลยกดแชร์ก่อนขอคนดูสักห้าร้อย เร็วเดี๋ยวจะไปเทสให้ดู อ่ะ นี่คนที่บอกว่างานเซตเทอร์โบที่ไหนก็เหมือนกันเซตเทอร์โบที่ไหนก็เหมือนกันที่บอกใช่ไหม ช่วยดูงานท่อผมด้วยมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันดูดีๆโธ่แค่โค้งแค่การปัดเงาก็คนละแบบแล้ว นะ นะครับเอายังไปไอ้นี่เข้ากล้องอีกแล้ว เข้ากล้องอีกแล้ว ถามจริงว่ามึงสนใจมากเลยอีแว่นเนี่ย เอางี้ไหม กูกูเตือนกูเตือนภัยอะไรดีกว่ามึงนี่มึงนี่ไอ้วานมึงลุก
ทำไมนั่งไงคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึงลุกมึงลุก
ลงรถเลย
มึงลุก
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแม่ดูไลฟ์ไม่ได้
มึงลุกก่อนแม่ไม่รู้มึงลุกมึงลุกเฉยมึงยืนก่อนยืน
ทำทำทำมาหากินไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
อีก
มึงยืนมึงยืน อ่ะ อ่ะกูถามนี่กูบอกพวกมึงแค่นี้นี่นี่ นี่มึงดูมึงดูมึงไม่ต้องเสือก นี่กูเห็นถามจังน้องแว่นมีผัวหรือยังมีแฟนหรือยัง น่าถ้าใครดูทันตอนนี้มึงดูหุ่นอย่างนี้มึงดูหุ่นอย่างนี้ นี่กระทุ้งมาตั้งแต่มสาม
ได้คอยเดียวนะพี่ไปที่แปดไปที่แปดไปที่แปดหมดแล้ว
อ่ะมึงคิดเอาเอง
ไม่แน่ตังค์เลย
มึงคิดเอาเอง
นะ
มึงดูหุ่น
จบจบไรเนี่ยกดลบให้หนูเลยนะ
มึงดูหุ่น
กดลบให้หนูเลยนะ
มึงดูหุ่นมันก่อน
หนูขอคำเดียวจบไรเนี่ยกดลบให้หนูด้วย
เยียดยาวขนาดนี้
เมตรฝ่า
ถามอยู่ถามอยู่ได้
เมตรฝ่า
เออ
ไม่ได้คุยกันเป็นที่เป็นที่นี้ว่าเมตรฝ่า
เนี่ย
จบจบไป
สูงชะลูดตูดป๊อต มึงคิดเอา โอ้โห ถามน้องหน่วยมีแฟนหรือยังน้องหน่วยน่ารักจังเลย
ไม่ได้แล้วขายงานไม่ได้แล้ว
คิดดู รู้จักคำว่านี้ป่ะจุกขี้อ่ะจุกขี้ รู้จักรู้จักจุกขี้ป่ะ กระแทกทีถึงหน้าอกอ่ะ
ตอนนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ไปนี่แค่
อ่ะนะส่งงาน อันเดียวพอ ไป โอ้ลุย แล้วคันนู้นขอบยี่สิบเอ็ดตอนแรกขอบยี่สิบเอ็ดนี้ป่ะ เออ จะรั่ว โอ้ยมานี่หน่อย หยอกหยอกผมล้อเล่นไม่จริงหรอก
อะไรพี่
โอ้โหแม่งน้ำปั่นเกรด อาร์ เอส อีกอะ
ใช่
แล้วมันจะไปยังไงอะ
สั้นสั้นหวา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 น
โอ้มันก็ไม่มันก็ไม่ดีแล้วมันตรงหรือไม่ตรงก็ไม่รู้ อ่ะแล้วไม่ไฮบูทศูนย์จุดห้าไง รถบูทศูนย์จุดห้าเหรอ ดูดิ ศูนย์จุดห้าเอง ไม่ลองได้ไหม
แล้วเราก็เลิก
มันไม่เห็นไมค์เลยอะ
ใช่
ศูนย์จุดห้าเองอะ เสียเวลาดิ ไมค์มันเป็นไมค์นอกครับ โอ้กูไม่ชอบเลยบอกงี้ มันจะไปเห็นอะไร ดูดิ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า โอ้เราจะไปรู้ได้ไงตีนปลายไปเท่าไหร่แล้วเก็บมันจะตรงได้ไง เก็บมันก็ไม่ตรงเลยวะ เออ มันไม่ตรงอ่ะมันสองร้อยมันก็ขึ้นแค่ร้อยแปดสิบอ่ะดิ โอ้มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย โอ้ย boost cut อีก boost cut อีก boost cut จ้า boost cut อีก เอ้ย boost cut จ้า ไม่ได้ เมื่อกี้ boost cut boost cut นะดิ ขับได้แต่ low boost ครับ ขับได้แต่ low boost low boost ได้ high boost ไม่ได้ เสียใจด้วยพวกเรา เมื่อกี้ boost มัน cut ครับผม cut boost ไว้ ศูนย์จุดหก เสียใจด้วยนะครับ ลอง high boost ไม่ได้ เออ เสียใจด้วย ทำไงดีอะดู low boost ได้ไหมล่ะ high boost ไม่ได้ดู low boost ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ ได้ไหมพวกเรา มันต้อง low boost แหละเพราะว่า high boost ติด boost cut เดี๋ยวตรงนี้ต้องเก็บใหม่ อยู่บนไดโน่มันไม่เป็นครับ เวลาเก็บเวลาวิ่งถนนแล้ว เวลามันโดน load ถนนนะ boost มันชอบเกิน แล้วคันนี้ตั้ง boost cut ไว้ที่ ศูนย์จุดหก ครับ ทีนี้พอมันเกิน ศูนย์จุดหก มันก็ cut ไง อืม เนอะเอา low boost นี่แหละเนอะ Low boost ไป high boost ไม่ได้ low boost ไปดูก่อน ตอนบนไดโน่มันไม่มันไม่คัดครับ แต่พอมาเจอโหลดถนนมันก็ อย่างนี้แหละ เพราะคันนี้คัดไว้แค่ ศูนย์จุดหก ครับ เซ็งเลยเซ็งเลย เซ็งเลย เวลา test รถเกียร์กระปุกเนี่ยแม่งยากนะ มือเราก็ต้องถือโทรศัพท์ มือเราก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ นะ ที่กว่าจะถ่ายทอดมาให้พวกคุณดูนี่มันลำบากนะ ทุกครั้งที่ถ่ายคลิปให้ดูเนี่ยถึงบอกว่ามันไม่หมูนะ กว่าจะได้คลิปแต่ละอันออกมาให้ดูเนี่ย โอเคนะ พอแล้วนะจ๊ะ ส่งงานอีกหนึ่งคันนะจ๊ะ ชอบงานจบประทักมานะจ๊ะ ชอบงานโซเชียลงานแพร่มก็ ลองที่อื่นดูนะจ๊ะ แต่ชอบของจริงก็ A และ C นะจ๊ะ ไปละสวัสดีนะจ๊ะ